สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NICE NEW นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการตัดต่อคลิปนะครับแบบเบื้องต้นนะครับซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยก็คือของผมเนี่ยช่องผมจะเน้น ตัดช่วงที่เราไม่ได้พูดออกนะครับก็คือจะเป็นการแบบตัดช่วงที่เราไม่ได้พูดอะแล้วเอามาต่อกันเสียงมันก็จะแบบว่าติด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 กันเหมือนเราแรปเลยนะครับก็ลองไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงอันนี้ก็คือคลิปเกมที่ผมเพิ่งลงไปนะครับอันนี้เป็นคลิปเกมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเนื้อหาเกมเพราะฉะนั้นเราจะตัดแบบเป็นย่อยๆๆๆไม่ได้นะครับเราต้องตัดให้ดูเนื้อเกมไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการตัดบางช่วงนะครับแค่นั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดดีกว่านะวิธีการตัดแล้วก็เอาไฟล์คลิปที่เราต้องการจะตัดเข้ามานะครับเดี๋ยวผมขอหาไฟล์คลิปแป๊บหนึ่งนี่นะครับพอเราลากไฟล์คลิปเข้ามานะครับมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับให้เรากด อ่า yes ไปก็ได้นะครับอ่า อันนี้เป็นภาพธรรมดานะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอหาไฟล์เสียงก่อนคลิป ผมลบไปเกือบหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ ค่อนข้างจะหายากนะฮะ
ไหนบอกวันนั้นจะใส่เดี่ยวกับลิง มาวันนี้กลัวลิงเฉยเลย
นี่นะครับอ่ะสมมุติว่าตรงนี้เป็นเสียงที่เราพูดนะครับ
ไหน
อ่ะแล้วก็ตัดเนี่ยวิธีการตัดนะครับวิธีการตัดของท่านผู้ชมนะครับวิธีการตัดตรงนี้นะสมมติว่าเราจะเอาท่อนนี้นะครับ อ่าเราคลิกขวาครับปุ๊บ แล้วกดตรงคำว่า อ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะตัดช่วงท่อนด้านหลังเนี่ยทิ้งไปทั้งหมดเลยนะครับ กดนี้ปุ๊บมันก็จะทิ้งตรงด้านหลังเนี่ยทั้งหมดนะครับตัดทิ้งด้านหลังหมดเลยอ่ากลับก่อนปุ๊บ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาด้านหลังไว้นะครับกดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะแยกกันนะครับเป็นสองฝั่งเห็นไหมฮะ ตรงนี้เราก็จะแยกกันนะครับ อ่ากดกลับอีกทีหนึ่ง สมมุติว่า สมมติว่าเราจะเอาแต่แค่ด้านหน้านะครับจะตัดด้านหลังทิ้งแล้วกดตรงนี้ ปุ๊บด้านหลังก็จะหายไปนะครับ อ่า นี่ครับหรือว่าเราไม่อยากคลิกขวาเรามากด ตรง ด้านล่างนี่ก็ได้นะครับด้านล่างนี่ก็มีเห็นไหมฮะ ตรงด้านล่างก็มีนะครับนี่ ผมก็จะตัดนิดนึงหน่อยชึบอ่า แล้วก็ลากเข้ามาฮะนี่ นี่เห็นไหมฮะ ปึ๊บลองกดเล่นดู
ไหนบอกวันนั้นจะใส่เดี่ยวกับลิง มาวันนี้กลัวลิงเฉยเลย
อ่าเห็นไหมฮะช่วงนี้มันจะมีช่วงที่เราเว้นพูดนะฮะ อ่ากดตึ๊บกด นี่ฮะแล้วกดปึ๊บแล้วกดนี่ปึ๊บอ่า เห็นไหมฮะแค่นี้ฮะลองฟังดู
นั้นจะใส่เดี่ยวกับลิง มาวันนี้กลัวลิงเฉยเลย
อ่าแค่นี้ฮะมันก็จะต่อกันแล้วนะครับ อ่าลอง ดูช่วงอื่นอีก <coughs> มันจะมีช่วงที่เราถ่ายลิงนะครับเห็นไหม อันนี้กล้องค่อนข้างสั่นนะเพราะว่าผมใช้กล้องใหญ่ถ่ายแล้วไม่มีการสั่น แล้วก็เลื่อนเข้ามา
กลัวลิงเฉยเลย
อ่าแล้วก็ตัดชึบ
ไหนบอกนิวไม่กลัวลิงไหนบอกนิวจะใส่เดียวกับลิง
อ่ะ นี่ฮะ ประมาณนี้ สมมุติว่าเราจะใส่เทคนะครับ แล้วกดตรงคำว่า กดคำว่าตรงนี้ media นะครับ แล้วกดคำว่า text นี่ครับ title and text นะครับ แล้วกดปุ๊บ เลื่อนมาปุ๊บ ด้านบนนะครับ นี่ มันจะเพิ่มมาอีกแท็กหนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์เลยฮะ ว่าจะพิมพ์ว่าอะไรนะครับ นี่ แม่ไปดีกว่า อ่ะ เนี่ยฮะ แล้วจะจะมุฟมุฟตรงนี้ได้นะครับ จะสามารถขยายย่อได้ที่จอเลยนะครับ นี่ ก็กดไปด้านล่างฮะ ตรงนี้ตัวมันไม่เข้มแล้วก็กดคุมดำแล้วเรากดเข้มปึ้ม อ่า นี่ก็จะเข้มละ หรือว่าฟอนต์นี้ไม่ถูกใจแล้วก็สามารถไปหาฟอนต์ที่อื่นมาใส่ก็ได้นะครับ นี่จะมีให้โหลด แล้วก็ไปสามารถไปโหลดในเว็บมา แล้วก็เอาฟอนต์มาใส่ก็ได้นะครับ อ่า กดปิดไปปึ้ม สมมติว่ากดปิดไปแล้วนะครับ แล้วเราต้องการจะเปลี่ยนตำแหน่งของฟอนต์ใหม่นะครับ กดตรงตรงนี้เหมือนเดิมมาปุ๊บ นี่ก็จะเปลี่ยนใหม่ได้นั่นเองนะครับ แล้วกดเล่น นี่ก็กดตัด ชึบ อ่ะ นี่ไปดีกว่า ที่จริงเราไม่ต้องกดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมลืม วิธีฮะ เราก็กดก๊อปตรงนี้มาเลยก็ได้ฮะ ก๊อปปุ๊บ แล้วก็ Ctrl V ฮะ ปุ๊บ กดนี่ฮะ อ่า จากนั้นเราก็มาพิมพ์ใหม่ฮะ แล้วกดลบแมว นี่พูดไปดีกว่า นี่เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะ แล้วกดตัดปุ๊บ นี่นะครับ มันก็จะได้คลิปมาประมาณนึงนะครับ นี่
ไหนบอกวันนั้นจะใส่เดี่ยวกับลิง มาวันนี้กลัวลิงเฉยเลย
เนี่ยครับ วิธีการใส่เพลงนะครับ เราก็ไปเลือกเพลงมาฮะ เพลงนะครับ ต้องเป็นเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ ช่วยในเรื่องที่ช่องเราจะไม่บินได้นะครับ ไอ้เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่ แล้วก็ใส่ลากใส่มาปุ๊บ สังเกตว่าถ้าเกิดเราเปิดลองฟังเนี่ย เพลงจะดังกว่าคลิปของเรานะครับ เพลงจะดังกว่าคลิปของเราทำยังไงฮะ นี่เห็นไหม
ไหนบอกวันนั้นจะใส่เดี่ยวกับลิง มาวันนี้กลัวลิงเฉยเลย
เนี่ยเพลงจะดังกว่าคลิปนะครับ ให้เรากดลดตรงนี้ฮะ นี่ อ่า แล้วเราก็ลองปรับดูว่าประมาณไหนที่มันจะพอดีเสียงเพลงกับเสียงเราเนี่ย พอดีกันอะไรประมาณนี้ เห็นไหมฮะ และการเลือกเพลงเนี่ยก็
ไหนบอกวันนั้นจะใส่เดี่ยว
ต้องเลือกเพลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพลงมันไม่เข้ากับคลิปเนี่ย มันก็จะดูแปลกๆไปนะครับ เราต้องเลือกเพลงให้เข้ากับคลิปด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้
กับลิงมาวันนี้กลัวลิงเฉยเลย
สมมติว่าตรงนี้นะครับ เราต้องการจะมิวเสียงตรงนี้ทิ้งนะครับ ทำยังไงนะครับ เลื่อนนี้ลงมาก็ได้นะครับ หรือว่าเราสร้างแท็กใหม่ฮะ ลากมาด้านล่างครับ ปุ๊บ แยกแท็กไปเลยนะ แล้วก็ปิดตรงนี้ทิ้งไปนะครับ นี่ มันก็จะเป็นการแยกแท็กไปเลยนะครับ ว่าพอตัดตรงนี้เสียงก็จะดับลง
กับลิงมาวันนี้กลัวลิงเฉยเลย
ปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะ
เฉยเลย
นี่นะครับ แล้วสมมติว่าเราทำเพลงให้ดังไง อันนี้คือวิธีผมนะ วิธีผมก็คือกดตัดเพลงนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็สร้างแท็กใหม่นะครับ อันนี้เป็นวิธีของผมนะ วิธีคนอื่นอาจจะมีอะไรที่มีลูกเล่นที่ง่ายกว่านี้นะครับ อ่า วิธีผมก็คือการตัดแล้วก็แยกแท็กนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วเราก็เลื่อนตรงนี้ครับ ปุ๊บ ออกมานิดนึง แล้วก็นี่ แล้วตรงนี้เราก็เลื่อนนี่ออกมานิดนึง แล้วก็นี่ อ่ะ นะครับ แล้วลองฟังดู
เฉยเลย
นี่เห็นไหมฮะ
ไปดีกว่า ไม่อะไปดีกว่า
ประมาณนี้นะครับ
ไหนบอกวันนั้นจะใส่เดี่ยวกับลิงมาวันนี้กลัวลิงเฉยเลย
ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไม่อะไป
นี่นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับสำหรับการตัดต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ สมมติว่าเสียงคนพูดเนี่ย เสียงคนพูดเนี่ยเบาไปนะครับ วิธีการเพิ่มเร่งหรือเร่งเสียงเนี่ย จะมีอยู่ สองสาม วิธีนะครับ มีอยู่ประมาณ สอง วิธีนะครับ ก็คือวิธีแรกคือเราเร่งตรงนี้ฮะ เร่งนี้ให้สุด อ่ะ แล้วลองฟังดูว่าเสียงยังดังอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดมันยังดังไม่พอนะครับสำหรับท่านผู้ชมก็กดตรงนี้ เอฟเฟกต์ ครับ ไปเพิ่มตรงคำว่า volume ฮะ นี่กด add เข้าไปนะครับ กดโอเคปึ้ม เนี่ยตรงนี้ก็จะเพิ่มอีกปึ๊บ อ่ะ กดสุด อ่ะ ลองฟังดูว่าดังพอยัง ถ้าเกิดยังดังไม่พออีก แล้วก็เพิ่ม volume เข้าไปอีกอ่ะ เพิ่มตรงนี้ได้ไม่จำกัดนะครับ ไอ้ตรงคำว่า volume เนี่ยเพิ่มได้อีกนะครับ เสียงก็จะดัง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 บูสต์ขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว volume แล้วก็ปิดไป เพราะแค่นี้ก็ดังพอแล้วอ่ะ เนี่ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ วิธีการใส่รูปภาพนะครับ สมมติว่าเราจะเอารูปภาพเล็กๆเนี่ยไว้ที่คลิปนะครับ ทำยังไงนะครับ อ่า เราก็ลากรูปภาพมารูปหนึ่งนะครับ ที่เราต้องการจะใส่นะครับ อ่า เช่นรูปโลโก้ของเรานะครับ เราก็ไปทำรูปโลโก้เราเป็น dot png นะครับ นี่นะครับ อ่า สมมตินี่คือโลโก้ของเรานะครับ นี่ เราสร้างแท็กใหม่ดีกว่า อ่ะ สมมุติตรงนี้เป็นโลโก้ของเรานะครับ เราต้องการจะเอาไว้ข้างจอนะครับ ทำไง เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางนะครับ เรากดตรงนี้ฮะ รูปเนี่ย นี่ครับ ปึ๊บ แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มา ให้เราลากออกนะครับ แล้วก็อยู่งี้อ่ะ มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้เราลากออกครับ ปึ๊บ นี่ แล้วก็เลื่อนฮะ สังเกตว่า อ่า พี เอ็น จี รูปภาพของเราเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว พอเราลากออกมาปุ๊บ เห็นไหมฮะ หลุดเฟรมฮะ ขาดนะครับ ภาพหาย ทำไงฮะ แล้วก็ลากเข้ามาฮะ จากนั้นให้เราไปกดตรงนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ ขยาย เล็กลงก็ได้ อ่ะ กดนี้แล้วสามารถเลื่อนตรงนี้ออกได้เห็นไหมฮะ แล้วก็จะเลื่อนได้ไกลขึ้นเห็นไหมฮะ แล้วก็เลื่อนนี้ออกมาปึ๊บ นี่นะครับ อ่ะ ลอง ลองเลื่อนแล้วก็ลองจัดดูนะว่าประมาณไหน นี่ อะไรประมาณนี้นะครับ ลองเลื่อนลองจัดดูนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น
วันนั้นจะใส่เดี่ยวกับลิง มาวันนี้กลัวลิงเฉยเลย
เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นโลโก้เล็กๆอยู่ข้างบนมุมบนจอแล้วนะครับ นี่นะครับ นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ วิธีการทำให้ภาพบีบลงนะครับ ก็คือทำให้ภาพเหมือนภาพ cinema นะครับ ภาพหนังนั่นเองนะครับ มีอยู่สองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเรามาปรับตรงนี้ฮะ นี่ กด กดตรงนี้นะครับ ให้มันออกแล้วเราก็เลื่อนเข้าฮะ ปึ๊บ นี่ฮะ ก็จะกลายเป็นภาพ cinema แล้วเรียบร้อยฮะ อีกวิธีหนึ่งเราไปโหลด template green screen มาฮะ มันก็จะเป็นภาพ cinema อ่า จะเป็น นี่ฮะ มันก็จะเป็นเฟรม cinema อย่างเงี้ยฮะ จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ภาพค่อยๆบีบเข้ามา แล้วก็เป็น cinema อย่างงี้นะครับ วิธีการตัดฉากเขียวนะครับ ทำไงฮะ กดตรงคำว่า Video Effect นะครับ แล้วก็มาที่ Chroma Keyer นะฮะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ลากเข้ามาใส่ตรง green screen นะครับ ปึ้ม จากนั้นนะครับเราปิดก่อนนะ ปึ๊บ เรากดตรงสีฟ้าแล้วกดไอ้รูป อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วเรามาจิ้มที่สีเขียวนะครับ ปึ๊บ จากนั้นเรากดเปิดครับ ปึ้ม แล้วก็ลากนี่เข้ามา ปึ๊บ ให้เส้นมันคมฮะ แล้วก็ลากนี่ขึ้นมานิดนึง อ่า ลองลากดูฮะว่าจะประมาณไหนนะครับ นี่ ประมาณนี้ อ่ะ อ่ะ นี่ฮะ ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมฮะ คราวนี้มันก็จะเป็นเหมือน cinema มากขึ้นนะครับ เพราะว่าอัตราส่วนมันก็คือ cinema เลยนะฮะ นี่ แล้วก็จะตัดโลโก้ทิ้งไปก็ได้ช่วงนี้นะฮะ ตัดโลโก้ทิ้งไป ซึม ซึม อ่า นี่ฮะ นี่นะครับ ก็จะเป็น cinema แล้วเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ แล้วถ้าเกิดเราจะทำให้ภาพเนี่ยสีมันสวยขึ้นนะครับ ก็คือโปรแกรมตัดต่ออื่นเนี่ยจะมีการเกลี่ยสีด้วย แต่โปรแกรม Sony Vegas เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า แต่ผมจะใช้ template ของเขานะครับ นี่เขาจะมี template ให้นะครับ ในการเกลี่ยสีนะครับ ช่วงคร่าวๆนะครับ ไม่ถึงกับสวยมากนะครับ นี่ แล้วก็ลด แล้วก็ลองดูนะครับว่าไหน เซตตี้ก็ซีดๆหน่อย สีพวกสีแดงๆเหลืองๆก็จะเด่นขึ้นมาเห็นไหม นี่นะครับ ก็จะได้แค่นี้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ
ไปดีกว่า
อ่า พอถึงช่วงนึงแล้วตรงนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับ เราก็ตัดตรงนี้ทิ้งไป ชึบ อ่า เรียบร้อยฮะ
ไปดีกว่า ไปดีกว่า
นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับการตัดคลิปคร่าวๆสำหรับผมนะฮะ ส่วนการใส่เอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ใส่ตามที่ต้องการเลยฮะ แล้วก็ลากเอฟเฟกต์เข้ามาใส่นะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ลากขึ้นมา track บนนะฮะ แล้วก็ใส่ใส่เลยนะครับ ตามฉบับที่เราต้องการจะใส่นะครับ ซึ่งการโหลดเอฟเฟกต์นะครับ มีเต็มไปหมดทั่ว YouTube เลยนะครับ เขียนว่าโหลดเอฟเฟกต์นะครับ หรือว่าแจกเอฟเฟกต์นะครับ ก็จะมีเต็ม YouTube ไปหมดนะครับ นี่นี่ฮะ แจกเอฟเฟกต์นะครับ เต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะ ทั่ว YouTube เลยฮะ อ่า เช่นนี่ฮะ แจก ห้าสิบ เอฟเฟกต์ เนี่ย หาที่เป็นลิงก์โหลดนะครับ <coughs> หาที่เป็นลิงก์โหลดอย่างนี้นะครับ นี่ ก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ให้โหลดเงี้ยนะครับ เป็นเสียงแยกนะครับ ซึ่งเสียงพวกนี้มันก็จะง่ายกว่าที่เป็นคลิปวิดีโอ แล้วรวมเสียงทุกเสียงนะครับ แล้วเราต้องมานั่งตัดเอาเองนะครับ พวกนี้ก็จะง่ายกว่านะครับ เช่นเนี่ยเราต้องการเสียงเนี่ยเรากดลองฟังดูว่าที่ต้องการหรือเปล่า นี่แค่นี้ฮะ ถ้าต้องการนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในวิดีโอของเราได้เลยนะครับ แล้วก็กดโหลดมาแล้วก็มาใส่ได้เลย นั่นเองนะครับ มันก็จะง่ายกว่านะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนวิธีการ render นะครับ ผมจะเอาแค่ตรงนี้ สมมติว่าคลิปเราเนี่ยมันยาวมาก เราต้องการจะเอาแค่ช่วงนี้นิดเดียวนะครับ ทำไงฮะ เรากดคุมดำด้านล่างอ่ะ ปึ๊บปึ๊บสองที มันจะคุมทั้งคลิปเห็นไหมฮะ แล้วก็เลื่อนมา นี่ให้มันเหลือแค่นี้ฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะถึงแค่นี้ฮะ จากนั้นวิธีกด render นะ กดตรงนี้ฮะ render as นะครับ รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ สังเกตว่าจะเด้งมาแล้วเห็นไหม แล้วก็กดตรงนี้เป็นคำว่า เอ็ม พี สี่ นะครับ เอ็ม พี สี่ นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้ อ่า เลือกอันนี้ฮะ ถ้าเกิดเรานะครับมีการ์ดจอที่ อ่า สามารถ render ได้เนี่ย มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่า NVIDIA N เอ็น วี อี เอ็น ซี นะครับ แต่ก็ไม่มีเนี่ย มันก็จะเป็น Intel เอช ดี อ่า ไม่ใช่ Intel Internet นะครับ เอช ดี อะไรประมาณนี้ จะไม่มีชื่อการ์ดจอขึ้นนะครับ แสดงว่าใช้ ซี พี ยู ในการประมวลผลนะฮะ จะมี สองอันเนี้ยนะครับ จะมี ซี พี ยู กับการ์ดจอนะครับ ซึ่งถ้าเกิดการ์ดจอแรงเนี่ย ก็จะใช้เวลา render แป๊บเดียวเองนะครับ แต่ถ้าเกิด ซี พี ยู แรง แล้วก็ใช้ ซี พี ยู ในการ render นะครับ อ่า ผมก็จะเอาแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ห้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ นะครับ ก็เท่ากับ หกสิบ หกสิบ เฟรมนั่นเองนะครับ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ฮะ render หรือว่าเราจะ โฟร์ เค ก็ได้นะครับ ถึงกล้องเราจะไม่ถึงแต่อัตราภาพ อัตราภาพก็จะได้ โฟร์ เค นะครับ มันก็จะชัดกว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี นิดนึงนะครับ กด render ไปเลยฮะ ปึ้ม นี่ฮะ สังเกตว่าเร็วมาก เพราะคลิปสั้นนะครับ เสร็จแล้วฮะ รวดเร็วมากนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ถึง ไม่ถึงนาทีด้วยมั้งเนี่ย สามสิบสอง วินะครับ กด Open Folder ไปฮะ นี่ครับ ก็จะมาอยู่ในนี้ อ่ะ กดเล่นดูฮะ
ไหนบอกวันนั้นจะใส่เดี่ยวกับลิง มาวันนี้กลัวลิงเฉยเลย
เนี่ย ประมาณนี้นะครับ สำหรับการตัดคลิปนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาในการตัดค่อนข้างนานนะครับ กว่าเราจะได้คลิปนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเราด้วยว่าเราเนี่ยจะเอา อ่า แนวไหนนะครับ คลิปที่เราต้องการจะตัดเนี่ยจะเป็นแนวไหน จะเป็นแนวนู้นแนวนี้แนวนั้นนะครับ แล้วก็แล้วแต่เราอีกนะครับ นะครับ ก็สอนให้คร่าวๆอย่างนี้นะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถสอบถามมาที่ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนให้นะครับกันอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะ สวัสดี Goodbye See you next time ครับ บ๊ายบายครับ
ไหนบอกวันนั้นจะใส่เดี่ยวกับลิง มาวันนี้กลัวลิงเฉยเลย
ไปดีกว่า ไปดีกว่า